อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูเคสตัวอย่างในการเคาะเข็มที่กรณีมีลีนนะครับ เดี๋ยวเราจะเคาะ ข้างๆเข็มที่มีลีนนะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูกราฟด้วยกันลองดูครับ นี่เคาะข้างๆเคาะข้างๆลักษณะกราฟนะครับ ก็จะ แตกๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลอง เคาะตรงกลาง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณลบรูปให้หน่อยลบกราฟหน่อย โอเคนั้นที่คราวนี้เราย้ายมาเคาะตรงกลางเข็มตรงกลางเลยนะครับ นี่ตรงกลาง ลองดู สังเกตกราฟที่ได้นะครับ เห็นไหมครับ มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ดังนั้นในเคสเคาะเข็มและมี footing รอบหัวนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องของการประมวลผล ให้ดีนะครับ